ปุ๊กลุก ตกใจมาก อ๋อม อรรคพันธ์เสียชีวิตย้อนเล่าความน่ารักและเหตุผลไม่โพสต์รูปขาวดำ ทำเอาแฟนๆและคนในวงการบันเทิงตกใจและเสียใจอย่างมากสำหรับข่าวการจากไปของพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ มาศในวัย 39 ปีหลังจากรักษาอาการป่วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ รวมถึงทางด้านนางเอกคู่ขวัญที่เคยร่วมทำงานกันหลายเรื่องอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่ได้มาโพสต์ภาพความทรงจำรวมถึงเขียนเล่าความน่ารักของอ๋อม อรรคพันธ์ที่มีกับทุกคนและเหตุผลที่ไม่โพสต์รูปขาวดำไว้ว่า ตกใจมากๆเป็นห่วงมาตลอดเลย อธิษฐานขอพรจากพระเจ้าให้พี่เสมอขอให้พี่หายให้พี่แข็งแรงกลับมาเล่นละครให้แฟนๆดูอีก มีโอกาสได้เล่นละครกับพี่อ๋อมทวิภพอติตาแม่อายสะอื้นนางทิพย์พี่เป็นพี่ชาย ที่น่ารักกับน้องมากกจิตใจดีแล้ว ก็มีน้ำใจกับทีมงานพี่อยู่ง่ายกินง่ายชอบไปนั่งกินข้าวที่โต๊ะสวัสดิการทีมงานคนไหนลำบากพี่ก็จะ support เงินให้เขาชอบให้เงินสวัสดิการเอาตังไปเลี้ยงทีมงานพี่อ๋อมขยันจะท่องบทซ้ำไปมาตลอดเวลานั่งรออยู่กองถ่ายมีวินัยตรงต่อเวลาเล่นละครซีนยากแค่ไหนก็อดทนไม่เคยบ่นเลยพี่เป็นพี่ชายที่น่ารักของน้องๆและทีมงานมาเสมอดีใจที่ได้รู้จักได้ร่วมงานกับพี่ได้เป็นน้องพี่ใจหายมากๆเลยไม่อยากให้รูป พี่เป็นขาวดำเพราะอยากให้ความดีความสดใสของพี่มันอยู่ตลอดไปรักก็พี่ขอบคุณพี่สำหรับทุกๆอย่างเลยนะคะ